สวัสดีครับผมพี่น้อง เปิดคลิปนี้อัดเฟี้ยงครับ พาพี่น้องมาส้ม อัดฟางอัดฟาง แดดเปียงเปียงเด้อครับผมพี่น้อง ฟางหลายหลาย ฟางหลายครับผม ก้อนละสิบห้าบาท อัดฟางไปงัวครับ งัวกินหญ้าอยู่ ก้อนละสิบห้าบาท ปีนี้มันพายุเขาครับผมพี่น้องพายุเขา ฟางหายากแน่จังน้อยครับ น้ำมันท่วมหน้า หน้าน้ำมันขังบัดที่นี่รถเกี่ยวมันก็ย่ำเฟื่องใส่กันก็ขี้ตม เฟื่องได้หายากแน่จังน้อย ก้อนละสิบห้าบาทครับผมจ้างเพิ่นอัด ติดตามชมนำกันครับ อัดฟาง ฟางใบงัวครับผม ก้อนละสิบห้าบาท เกี่ยว กินแล้วเคี่ยว <laughs> อัดเอาอัดเอาครับผมก้อนละสิบห้าบาทแป๊บเดียว แป๊บเดียวก้อนละสิบห้าบาทสิบห้าบาท ก้อนสิบห้าบาทอัดเอาอัดเอาเลยครับผมข้าวเดียวเลย กินเอากินเอาข้าวเดียว สำบายแห้งครับผม ซ้ำเสือนอนกินเลยครับผมออกมา สองสามแสนเครื่องอัด อัดปีหนึ่งสองปีก็ได้ทุนขึ้นนะครับ ก้อนละสิบห้าข้าวเดียวได้ก้อนหนึ่งเงิน ให้หน้าให้ใหญ่เด้อครับ ได้ดี กันเฟืองหนาหนา อาจอยู่ในไหหน้าก้อนละสิบห้าบาทครับ คันอัด อาที่ว่าเฟืองเขาสีนวดเขากองอยู่นะครับผมก้อนละ สิบเจ็ดสิบแปดบาทมันเด้ครับ อัดเอาอัดเอาครับผมโอ้ยสบายแห้ง แป๊บเดียว หน้าให้ไงก็จะเสร็จแล้วครับ ปีใดอ่างๆนี่อัดหอยำขึ้นพุ่นเด้อครับ แป๊บเดียว จะเสร็จแล้วครับผมให้หนึ่ง ให้ใหญ่ๆได้ครับเนี่ย ไว้ค่ะขนาด จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกรอบนึงก็เสร็จครับผมให้นี่ เราซีเดาขนาด เกี่ยวอีกแล้ว โอ้แน่นอนค่ะขนาดเด้อครับ เรียบร้อยให้หนึ่งข้าวเดียวครับ ข้องนั้นในสี่สิบ สี่สิบมัด เครื่องมันบางแห้งครับผมแต่ว่าให้นี่หนาเด้ครับ เครื่องหนาหนาให้นี่ นี่ให้นี่หนา สี่สิบมัด สี่สิบก้อนก้อนละสิบห้าบาท ข้องนั้นบ่อัดดอกครับผมมันหยาหลายปล่อยงัวใส่เลย <laughs> เอางัวใส่เลยครับผมข้องนั้น อัดออกได้ครับผมบัดนี้ว่ามันอัดเขา ต้องกลับ ข้องแรกให้แบบนี้แหละครับผมบัดย่างก็กลับหัว บัดนี้อัดกลับเลยครับผมบัดนี้อัดวนเขาทั้งใน อัดย้อน อัดเขาข้างในได้ครับบัดนี้ วนเขากลางครับ กลับรถแล้ว โอ้แดดฮ้อนเด้อครับผมพี่น้อง เปียงเปียงเลย ก้อนละสิบห้าบาทพออาจอยู่ครับ บางปีสิบเจ็ดสิบแปดบาทพุ่นละครับ เพียงหนาๆอาจแป๊บเดียวก็ได้ก้อนหนึ่ง สิเต็มแล้วครับ ตกป๊อก โอ้แน่นอนเลย เมื่อนึง ทำเงินได้บ่น้อยเด้อครับผมอัดฟาง สิบห้าสามสี่สิบห้า มาก็ได้เกือบห้าร้อยพุ่นเด้อครับผมสี่สิบก้อน ห้าร้อยกว่าบาท สี่สิบก้อน สี่ร้อยห้าสิบ กับอีกร้อยห้าสิบโอ้ร้อยห้าสิบ หกร้อยพุ่นตัว <laughs> บวกผิดตกเลขครับ สี่สิบก้อนหกร้อยบาท <laughs> เครื่องหนาดีครับผมให้นี่ ถามว่ามันจะได้จักก่อน ในรถนี่ ในรถมันสินับมันสินับในโตเด้ครับผมมันสิเป็น มันสินับก้อนไปพร้อมครับ คันมันบ่ขาดนี่แจ๋วเลยครับผมคันคัน คันเสื้อบ่ขาด มันสิแม่นเลยเด้อครับผมมันสินับก้อนไปในโตเลย ตกปอกข้าวเดียวตกปอก ค่าอัดฟางนี่ ว่ามันซื้อง่วน ง่วนน้อยได้ตัวหนึ่งพุ่นนะครับ แต่ละปี แต่ว่าราคางัวมันบ่ขึ้นเลยครับ มาแล้วมาแล้วใกล้ๆเลยบาท จะจะ จะเสร็จแล้วครับผมข้าวเดียว ให้หน้าให้บอกไงเพียงหนาหนาถ้าเบิ้งมันจะได้จักก่อนครับผม ให้นี่หนาหนา อืม หน้าใหญ่บ่ทอกัน ทางผุ่นแคบครับผม ต้องวนแบบนั้น ข้อสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายท้ายสุด เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผม เหลืออยู่น้อยเดียว อดีตไปก้อนหนึ่ง จะได้หนึ่งก้อนไหม ฟ้าหมดแล้วครับ เครื่องหนาๆจะได้จักก่อนเนาะ เดี๋ยวไปถามเจ้าของรถเพิ่นครับ มันจะได้จักก่อน ให้นั่นได้สามสิบกว่าก้อนครับผมได้สามสิบหกก้อน สามสิบหกก้อนให้เดียวมันหนาครับผมฟาง อันนี้ให้น้อยๆ <laughs> ให้น้อยๆกาดครับ ให้น้อยๆกาด หน้าตีนห่วยน้ำท่วมครับผมพายุเข้าหลายลูก โอ้ยหอนแห้งเด้อครับผมพี่น้องตกกลางลม โอเคครับผมพี่น้อง อัดฟางวิธีอัดฟางครับผมใส่รถอัดกันสิประมาณนี้แหละครับ ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม